เรามารู้จักการทำหน้าที่ของเลือดและองค์ประกอบของเลือดกันนะคะ
การทำหน้าที่ หนึ่ง นำออกซิเจนไปยังเซลล์ในอวัยวะต่างๆ สอง นำเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมากำจัด สาม นำอาหารไปยังเซลล์ สี่ เป็นตัวนำฮอร์โมนและแอนติบอดีจากอวัยวะหรือส่วนที่สร้างไปยังที่ต่างๆได้ทั่วร่างกาย ห้า ยาที่ใช้ในการรักษาก็จะถูกนำไปยังอวัยวะที่ต้องการในทางนี้ หก มีเม็ดเลือดขาวซึ่งทำหน้าที่ป้องกันการรุกรานของเชื้อโรค และยังมีเพลทเลตทำหน้าที่สำคัญในการห้ามเลือดได้
เรามารู้จักชนิดของเลือดและองค์ประกอบของเลือดกันนะคะ
ชนิดต่างๆของเลือดที่นำมาใช้มีดังนี้ หนึ่ง Whole Blood หมายถึงเลือดที่ได้มาจากผู้ให้เลือด โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบเลย เพียงแต่ใส่ยากันเลือดแข็ง ผสมเข้าไป เพื่อให้เก็บรักษาได้สะดวกและนานยิ่งขึ้น ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกจึงเรียกว่า Fresh Blood หรือ Fresh Whole Blood ข้อดีมีปริมาณของเพลทเลตมาก โดยเฉพาะเมื่อนำไปใช้ภายใน หก ชั่วโมง สอง Packed Red Cell การเตรียมได้จาก Whole Blood โดยการดึงเอาพลาสมาออกไปร้อยละแปดสิบห้า จะเหลือเลือดที่มีจำนวนเม็ดเลือดแดงสูง มีฮิมาโตคริตประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีเลือดจางมากๆ ต้องการแต่เม็ดเลือดแดงเป็นส่วนสำคัญ และไม่ต้องการให้หัวใจทำงานเกินกำลัง เมื่อให้เลือดนี้หลายๆหน่วย พลาสมาที่แยกออกมา ยังใช้ในการเตรียมส่วนประกอบอย่างอื่นของเลือดได้อีก สาม Platelet Rich Plasma และ Platelet Concentrate เตรียมมาจาก Whole Blood โดยแยกเอาส่วนที่เป็นเม็ดเลือดออกไป พลาสมาที่เหลืออยู่จะมีจำนวน platelet เท่ากับที่มีอยู่ใน Whole Blood หนึ่งขวด แต่ปริมาตรน้อยกว่า จึงเรียกว่า Platelet Rich Plasma ถ้าแยกเอาพลาสมาอย่างเดียวออกไป พลาสมาที่เหลือจะมี platelet เข้มข้นมากกว่า เรียกว่า Platelet Concentrate ดีสำหรับในกรณีที่ต้องใช้ platelet เป็นจำนวนมากแก่ผู้ป่วย โดยไม่ต้องการให้ปริมาตรมาก โดยทั่วไป platelet หนึ่งหน่วยจะเพิ่มจำนวน platelet ในในเลือดในร่างกายของผู้รับประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์มิลลิเมตร สี่ Fresh Frozen Plasma เตรียมได้โดยการเอาพลาสมาออกจาก Fresh Blood แล้วทำให้แข็งที่อุณหภูมิ ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อรักษาไม่ให้ Labile Coagulation Factor เสียไป โดยเฉพาะ Factor หนึ่ง Factor ห้า และ Factor แปด ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีเลือดออก เนื่องจากมีความผิดปกติในการแข็งตัวของเลือดบางอย่าง เมื่อ Fresh Frozen Plasma ถูกนำมาทำให้ละลายเองที่ สี่ องศาเซลเซียส Factor แปด จะตกตะกอนเป็นไครโอโกลบูลิน เรียกว่า ไครโอพรีเซพิเตต ใช้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นฮีโมฟีเลียโดยเฉพาะ เพราะมีปริมาณ Factor แปด สูง หนึ่ง หน่วยของไครโอพรีเซพิเตตสามารถเพิ่มระดับของ Factor แปด ในพลาสมา โดยเฉลี่ยร้อยละสอง ห้า Pooled Plasma คือพลาสมาที่เตรียมมาจากเลือดหลายๆ คนมารวมกันเข้า เพื่อใช้ในกรณีที่ต้องการพลาสมามากๆเพียงอย่างเดียว เช่น ในคนไข้ที่ถูกไฟไหม้ น้ำร้อนลวก คนไข้ที่ตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน เป็นต้น การให้ Pooled Plasma จะมีอัตราการเป็นโรคตับอักเสบสูง แต่อาจทำให้ลดลงได้ โดยเก็บไว้ที่อุณหภูมิ สามสิบเอ็ดจุดหก องศาเซลเซียส เป็นเวลานาน หก เดือน ก่อนที่จะนำมาใช้ หก อัลบูมิน เตรียมขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งจะมีแต่อัลบูมินเท่านั้น ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ถูกไฟไหม้ และน้ำร้อนลวกที่เสียพลาสมาไปมากๆ ตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน หรือโรคลำไส้อุดตันบางราย เนื่องจากเตรียมได้น้อย เตรียมยาก และมีใช้น้อย ราคาจึงแพงมาก เจ็ด แกมมาโกลบูลิน เตรียมจากพลาสมาในเลือด ใช้สำหรับการป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสบางชนิด และใช้ในการรักษาคนไข้ที่เป็นอะแกมมาโกลบูลินีเมีย แปด Frozen Red Cell เป็นวิธีที่เก็บเม็ดเลือดแดงไว้ได้นานเป็นพิเศษวิธีหนึ่ง โดยเก็บเม็ดเลือดแดงที่แยกออกมาจากพลาสมา แล้วใส่กลีเซอรอลลงไป แล้วทำให้อุณหภูมิเย็นถึง ลบแปดสิบ องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่านี้ พบว่ากลีเซอรอลสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการตกผลึกภายในเซลล์ได้ วิธีนี้สามารถเก็บเม็ดเลือดแดงได้นานเป็นปีๆ เวลาจะใช้ก็เอามาละลายช้าๆ และทำให้อุ่นเสียก่อน จะเสียเม็ดเลือดแดงไปประมาณร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้น ข้อดีของ Frozen Red Cell คือ สามารถเก็บเลือดได้ครั้งละมากๆเป็นเวลานาน โดยเฉพาะหมู่เลือดที่หาได้ยาก อาจเก็บสะสมเลือดไว้ใช้เองได้ในกรณีที่ผู้นั้นรับเลือดจากผู้อื่นไม่ได้ หรือเรียกว่า Auto Transfusion เเก้า Granulocyte Apheresis and Buffy Coat เป็นการให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งข้อบ่งชี้ในการให้คือผู้ที่มีค่านิวโตรฟิลต่ำกว่า ห้าร้อย เซลล์ต่อไมโครลิตร มีการติดเชื้อในกระแสเลือด ผู้ป่วยจะต้องมีการตรวจสอบประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว โดยดูอาการและอาการแสดงในคลินิก หลังการได้รับเลือด สิบ Cryoprecipitation Antihemophilic เป็นส่วนประกอบของเลือดที่ หนึ่ง ถุงจะมี factor แปด แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย ไฟบริโนเจน สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย มิลลิกรัม นอกจากนั้นยังมี factor สิบสาม อยู่ด้วย ให้ในผู้ป่วยฮีโมฟิเลีย A ที่ขาด factor เจ็ด สิบเอ็ด Factor แปด Concentrate เตรียมจาก pooled plasma เก็บไว้ในช่องแช่แข็ง และละลายด้วย ศูนย์จุดเก้า normal saline ให้ในผู้ป่วยฮีโมฟิเลีย A ที่ขาด factor แปด ในกรณีมีเลือดออกเอง สิบสอง Factor ไนน์ Concentrate เตรียมจาก pooled plasma ประกอบด้วย factor สอง เจ็ด เก้า สิบ ให้ในผู้ป่วยฮีโมฟิเลีย B สิบสาม Antithrombin ทรี เตรียมจาก liquid plasma ซึ่ง Antithrombin ทรี เป็นตัวยับยั้งการสลายโปรตีนของทรอมบิน ให้ในผู้ป่วยที่ได้รับเฮปารินจนขาด Antithrombin ทรี หรือผู้ป่วย venous thrombosis
อ๋อ วันนี้คุณสมศรีดีจังมีภาวะซีดนี่นา คุณหมอมีออเดอร์ให้ได้รับเลือด packed red cell หนึ่ง unit หลักการให้เลือดมีหลักการปฏิบัติดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันพยาบาลรัติรสนะคะ คนไข้ชื่ออะไรเหรอคะ
สมศรีดีจังค่ะ
อ๋อ คุณสมศรีดีจังนะคะ เมื่อเช้านี้คุณหมอดูผลเลือดของคุณสมศรีนะคะ พบว่ามีภาวะเลือดจางนะคะ ต้องได้รับการรักษาโดยการให้เลือดชดเชย เพื่อให้อาการเลือดจางดีขึ้น
อืมแล้วทีนี้ต้องทำไงเหรอคะ
ค่ะ พยาบาลนะคะจะขออนุญาตเจาะเลือดของคุณสมศรีนะคะ เพื่อไปตรวจสอบความเข้ากันของเลือดที่จะนำมาให้คุณสมศรี ถ้าหากได้เลือดแล้วจะทำการให้เลือดผ่านทางหลอดเลือดดำแก่คุณสมศรีอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ คุณสมศรีดิฉันขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คุณสมศรีพอจะทราบกรุ๊ปเลือดของตัวเองหรือเปล่าคะ
กรุ๊ปโอนะคะ
กรุ๊ปโอใช่ไหมคะ แล้วเคยได้รับเลือดมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคย แล้วขณะนี้ตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ อ๋อ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์การให้เลือดมีดังนี้ค่ะ
ไซริงค์ สิบ มล Needle number ยี่สิบเอ็ด Tourniquet Tube สำหรับรองเลือดชนิด clot blood Medicut เซตให้เลือด โดยเป็นชนิดที่มีที่กรองเลือด แอลกอฮอล์ สำลีแอลกอฮอล์ forceps และถุงมือ disposable เมื่อได้เลือดจากธนาคารเลือด ให้ตรวจดูชื่อนามสกุล เลขประจำตัวผู้ป่วย วันที่ และหอผู้ป่วยว่าถูกต้องตรงกับตัวผู้ป่วยหรือไม่ จากนั้นตรวจชื่อ นามสกุล ชนิดของเลือด หมู่เลือด Blood Number ของ donor กับ Recipient ให้ตรงกัน ทั้งในใบแจ้งที่คล้องมากับถุงเลือด และป้ายข้างถุงเลือดว่าตรงกันหรือไม่
ตรวจสอบคำสั่งการให้เลือด ชนิด อัตราการให้เลือด เลือกใช้เซตสำหรับให้เลือดและต่อกับ bag ได้ถูกต้อง ห้ามให้เลือดผสมกับ ไอ วี และยาอื่น ๆ ให้ถูกต้องตามหลัก Aseptic Technique Clamp ไอ วี อื่นก่อนให้เลือด ไล่แอร์ในสาย ไอ วี และต่อเข้ากับเส้นเลือดได้อย่างถูกต้อง ปรับอัตราเร็วเหมาะสม เช่น Packed Red Cell หนึ่ง unit ให้ใน สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือ สองถึงสี่ มิลลิลิตร per กิโล per hour จดบันทึกลงลายมือชื่อผู้ให้ เวลาที่ให้ ถามอาการผู้ป่วยและสังเกตอาการ ตรวจสอบสัญญาณชีพและปัสสาวะหลังให้เลือด สิบห้า นาที ทุกหนึ่งชั่วโมงขณะให้เลือดและเมื่อเลือดหมดถุง ข้อควรระวังในการให้เลือด หนึ่ง Transfusion Reaction ในระยะเฉียบพลันจะพบอาการมีไข้ หนาวสั่น แพ้และมีผื่นขึ้น สอง เอ บี โอ Mismatch Acute Hemolytic Transfusion Reaction ชนิด Febrile และ Non-Febrile สาม Delayed Hemolytic Transfusion Reaction คือ ซีดลงหลังให้เลือด หนึ่งถึงสาม วัน จะมีอาการตัวเหลืองอ่อนเพลีย สี่ Alloantibody ซึ่งอาจจะไม่มีอาการในตอนแรก ห้า Infection ในระยะ Acute เช่น Bacterial Septicemia คือมีไข้และมีอาการ เอส ไอ อาร์ เอส หก Chronic จาก Transfusion ได้แก่ เอช ไอ วี Hepatitis B และ C ซิฟิลิส ซึ่งอาจจะไม่พบอาการในตอนแรก